หนุ่มอเมริกันเปรียบเทียบระบบดูแลสุขภาพไทยกับอเมริกา จากประสบการณ์จริงในครอบครัว ที่อเมริกาประเทศใหญ่ แต่ระบบรักษาพยาบาลกลับสู้ไทยไม่ได้ การรักษาพยาบาลที่ยุ่งยากและค่าใช้จ่ายที่สูง แถมประกันสุขภาพก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีประกันก็ไม่ยอมจ่าย ซึ่งเทียบกับไทยไม่ได้เลย ถึงไม่เข้าโรงพยาบาลเอกชน แต่รัฐบาลก็มีระบบดูแลสุขภาพให้ประชาชนเข้าถึงง่าย และด้วยระบบสาธารณสุขที่ห่วยแตกของอเมริกา เขาจะไม่กลับไปอเมริกาอีกแล้ว ระบบสาธารณสุขและโรงพยาบาลในไทย ดีกว่าแบบทิ้งห่างเมื่อเทียบกับระบบโกงสุขภาพของอเมริกา ระบบการแพทย์และโรงพยาบาลในไทยนี่แหละคือระดับท็อปและเหนือกว่าอเมริกาแบบขาดลอย ในมุมของผมก็คือ ผมจะไม่กลับไปอเมริกาอีกแล้ว เพื่อรับการรักษาพยาบาลใดๆก็ตาม ผมจะรักษาตัวที่ประเทศไทยเท่านั้น อย่างแรกเลย โรงพยาบาลในไทยมันสุดยอดมาก หน้าตาเหมือนโรงแรมห้าดาว คุณเดินเข้าไปโดยไม่ต้องมีนัด เช็คอินภายในสองนาที เจอหมอเฉพาะทางในอีกสิบนาทีต่อมา รู้เลยว่าต้องรักษาอะไร ค่ารักษาเท่าไหร่ พอรักษาเสร็จแล้วก็ได้ทั้งบิลสุดท้ายและยาทั้งหมดมาในคราวเดียว คุณทำแบบนั้นไม่ได้เลยในอเมริกา ผมนี่ถือว่าผมโชคดีมากนะ ผมไม่มีโรคประจำตัว ไม่เคยผ่าตัดใหญ่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆ ตอนอยู่ที่อเมริกา ผมมีงานบริษัท มีประกันสุขภาพจริงจัง แต่มันก็ยังเป็นหายนะทุกครั้ง คุณต้องไปหาหมอประจำตัวก่อน ถ้าเป็นอะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือความเชี่ยวชาญ และเขารักษาคุณไม่ได้ คุณก็ต้องจ่ายค่ายิบย่อย แล้วต้องไปหาหมอเฉพาะทาง ซึ่งต้องรออีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ จ่ายค่ารักษาอีกรอบ และถ้านี่เป็นครั้งแรกที่ไปเจอหมอเฉพาะทางคนนั้น ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะรักษาคุณไหม และถ้าเขายอมรักษา คุณก็ต้องไปอีกหนึ่งที่เพื่อรับยา จากนั้นประมาณหนึ่งเดือน คุณถึงจะได้รับบิลทางไปรษณีย์ แล้วก็ภาวนาว่าประกันจะยอมจ่าย จะจ่ายก็ได้ ไม่จ่ายก็ได้ ไม่มีใครรู้ ผมโดนมาหลายครั้งแล้ว นึกว่าตัวเองอยู่ในเครือข่ายประกันสุขภาพ แล้วก็เซอร์ไพรส์เลย บิลก้อนโตส่งมาถึงบ้าน ทั้งๆที่ผมมีประกันสุขภาพดีมากด้วยซ้ำ และอีกเรื่องที่ชัดมาก พ่อของผมสู้กับโรคมะเร็งตลอดครึ่งปีสุดท้ายของชีวิต และตอนที่พ่อเสีย ท่านกำลังเข้าสู่การดูแลระยะสุดท้าย ค่ารักษามะเร็งทั้งหมดของพ่อคือ เก้าแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ เกือบหนึ่งล้านดอลลาร์ โชคดีที่พ่อทำงานสหภาพ มีประกันที่ดีมาก ซึ่งทุกวันนี้ก็เริ่มหายไปจากอเมริกาแล้ว ประกันช่วยจ่ายประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนที่เหลือก็ยังเป็นเงินจำนวนมากที่แม่ของผมต้องจ่าย ทั้งๆที่กำลังอยู่ในช่วงทำใจและจัดงานศพ แต่ต้องมารับมือกับบิลพวกนี้ไปด้วย และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ พ่อของผมเสียไปเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ปีที่แล้วผมกลับไปชิคาโกเพื่อเยี่ยมแม่ เธอยังได้รับบิลจากโรงพยาบาลอยู่เลย เธอบอกว่าเธอยังต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ นี่สำหรับผมคือสิ่งที่บ้าที่สุดที่ผมเคยได้ยินในชีวิต ระบบหลอกลวงสุขภาพของอเมริกาถูกขับเคลื่อนโดยบริษัทยายักษ์ใหญ่ และบริษัทประกันที่ไม่อยากรักษาคุณ พวกเขาอยากให้คุณป่วยอยู่ตลอด ไม่อยากให้คุณหาย การสร้างคำว่าโรคประจำตัว นี่คือสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดที่บริษัทประกันเคยทำ พวกเขาอยากเก็บเราไว้ในสภาพป่วยแบบนั้น ไม่อยากช่วยอะไรเลย และต่อให้คุณพยายามรักษาขั้นตอนก็ยากแบบสุดๆ อีกตัวอย่างหนึ่งแบบเป๊ะๆเทียบกันได้เลย ผมเคยผ่าตัดเอาซิสที่หลังออกในอเมริกา ตอนที่ยังมีประกันอยู่ ผมจ่ายแค่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่ถ้าไม่มีประกัน ค่าใช้จ่ายคือ เจ็ดพัน ดอลลาร์ ซิสก้อนเดียวกัน ถ้าผ่าที่ไทยไม่มีประกันก็แค่ ห้าร้อย ดอลลาร์ สิ่งที่ผมหงุดหงิดที่สุดมากกว่าทั้งหมดที่พูดมาก็คือ คนจำนวนมากในอเมริกาไม่รู้และคิดว่าค่าประกันแพงๆแบบอเมริกาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันไม่ใช่เลย และถ้าคุณจะเถียงว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยที่ผมไป คนไทยทั่วไปเข้าไม่ได้นะ แต่ผมจะบอกว่าคนไทยมีระบบสาธารณสุขฟรี ซึ่งอเมริกาไม่มีอีกเช่นกัน ตรงนี้เขาอาจจะเข้าใจผิดไปนิดหนึ่งนะฮะ สาธารณสุขฟรีที่เขาพูดถึงเนี่ยน่าจะหมายถึง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคมากกว่า เขาบอกต่อว่าอีกส่วนที่ทำให้ผมเจ็บใจมาก คือแม่ของผมตอนนี้อยู่ในระยะเริ่มต้นของไตวาย มันน่าหงุดหงิดมาก แม่ของผมอายุ แปดสิบสาม แล้ว ต้องมารับมือกับระบบแบบนี้ ต้องไปหาหมอหลายชุด ซึ่งแต่ละชุดเขาก็ไม่คุยกันนะ ไม่รู้ว่ายาตัวไหนควรใช้ร่วมกับยาไหน ยังต้องทะเลาะกับประกันอีก ทั้งๆที่แม่ก็อายุ แปดสิบสาม แล้ว ไม่ควรต้องมาเจอเรื่องพวกนี้เลย ตอนนี้เธอก็เจ็บปวด และผมก็อยู่ห่างออกไป แปดพัน ไมล์ ต้องมานั่งเครียดกับระบบสุขภาพห่วยๆของอเมริกา มันทำผมแทบคลั่ง ถ้าผมพาเธอมารักษาที่ไทยได้ผมทำไปแล้ว แต่ร่างกายของเธออ่อนแอเกินกว่าที่จะนั่งเครื่อง ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไม่สามารถพาเธอออกมาได้ ถึงแม้ผมจะอยากทำที่สุดก็ตาม และแม่ของผมเป็นคนอิตาเลียน เป็นคาทอลิก ดื้อ เธอไม่อยากออกจากระบบที่เธอคุ้นเคย ระบบที่เธอใช้มาทั้งชีวิต มันน่าเศร้ามากที่คนอเมริกันจำนวนมากคิดว่า ระบบสุขภาพของอเมริกานั้นดี ทั้งที่จริงมันแพง เต็มไปด้วยระบบราชการที่ยุ่งยาก บริษัทประกันและบริษัทยาทำให้ทุกอย่างมันเละเทะไปหมด บางทีก็ทำให้ผมรู้สึกผิด ที่ผมสามารถได้รับการรักษาที่ดีมากๆในไทย ในราคาที่ถูกแสนถูก แต่คนในครอบครัวและคนที่ผมรักกลับไม่มีโอกาสนั้น มันทำให้ผมเสียใจมาก ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรโพสต์วิดีโอนี้ไหม เพราะคอมเมนต์คงเดือดแน่ๆ และถ้ามีใครออกมาปกป้องระบบสุขภาพของอเมริกา ผมคงคิดว่าคุณทำงานให้กับบริษัทยายักษ์ใหญ่ หรือบริษัทประกัน เพราะมันไม่มีทางเลยที่ระบบสุขภาพของอเมริกาตอนนี้จะเรียกว่ายุติธรรมได้ มันเป็นเรื่องตลกร้าย และประเทศอื่นๆมากมายรวมถึงประเทศเล็กๆอย่างไทย กลับทำได้ดีกว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ด้านความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เข้ามาพูดถึงระบบสาธารณสุขของไทยนะฮะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ในฐานะแพทย์อเมริกัน ผมเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่าบรรดาโรงพยาบาลที่ถูกกลุ่มทุน Private Equity เป็นเจ้าของนั้น ก็โกงค่ารักษาแบบบ้าคลั่งเช่นกัน ระบบสาธารณสุขไม่ควรเป็นธุรกิจที่หวังกำไร ความคิดเห็นต่อไป ภรรยาของผมข้อเข่าพลิกตอนก้าวลงจากขอบทางเท้าในประเทศไทย เราไปห้องฉุกเฉิน ได้เอ็กซเรย์ กายภาพบำบัด ยาแก้ปวด ไม้ค้ำยัน และนัดตรวจติดตาม รวมกันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ และโรงพยาบาลก็สวยมากด้วย ความคิดเห็นต่อไป ฉันเห็นด้วย ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ชั้นนำ ความคิดเห็นต่อไป มันรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเทียบกับระบบสาธารณสุขของสหรัฐ แบบทั่วไปกับของไทยแล้วต่างกันราวฟ้ากับเหว สหรัฐน่าจะเรียนรู้อะไรได้อีกมากจากระบบสาธารณสุขของไทย ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยากทำเลสิกและวางแผนจะไปทำที่ประเทศไทย ตาสองข้างราว หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ แต่ในอเมริการาวๆ ห้าพัน ดอลลาร์ ความคิดเห็นต่อไป พ่อของฉันต้องถอนฟัน เขาจะรอจนถึงช่วงพักร้อนไปไทยเพื่อจะถอนฟัน ฉันถามว่าทำไม เขาบอกว่าเพราะมันเร็ว ไม่มีขั้นตอนปรึกษาเหมือนในสหรัฐ ไม่ต้องนัดไปกลับหลายครั้ง ไม่ต้องเอ็กซเรย์อะไรให้ยุ่งยาก ความคิดเห็นต่อไป เห็นด้วยเลย หลังจากที่ฉันเคยใช้ระบบการแพทย์ของไทยมาหลายครั้ง ทั้งการทำหัตถการที่เลือกทำเอง และงานทันตกรรม ฉันเห็นด้วยอย่างเต็มที่ และเพื่อนของฉันที่ไปใช้โรงพยาบาลไทยสำหรับการรักษาใหญ่ๆ ก็กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไป จริงที่สุด การรักษาพยาบาลในไทยเข้าถึงได้ง่ายกว่ามาก พร้อมเสมอเวลาที่เราต้องการ ไม่ว่าจะโทรหา เดินเข้าไป หรือเรียกรถพยาบาล ทุกอย่างรวดเร็วกว่าเยอะ ส่วนในอเมริกาแค่รู้ว่าค่ารักษาเท่าไหร่ ก็ต้องรอเป็นชั่วโมง และท้ายที่สุดก็ได้แค่ตัวเลขมั่วๆ จากประสบการณ์ของฉัน ระบบที่นั่นยังทำงานแบบสะเพร่าไม่ใส่ใจ หมอและพยาบาลต่างก็เหนื่อยล้า เหมือนพร้อมจะเดินออกจากงานตลอดเวลา จนทำให้มีการสั่งตรวจที่ผิดหรือไม่จำเป็นมากขึ้น ทุกอย่างยิ่งพึ่งระบบอัตโนมัติ ไร้ความสนใจและพังมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเหตุผลที่ดีมากเหตุผลหนึ่งที่เราควรไปใช้ชีวิตวัยเกษียณในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ผมมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับโรงพยาบาลในประเทศไทย มันทำให้อเมริกาดูเหมือนกับประสบการณ์โรงพยาบาลในประเทศโลกที่สามที่ไร้ความใส่ใจ ความคิดเห็นต่อไป ความคลั่งไคล้ในระบบทุนนิยมสุดโต่งของสหรัฐมันเป็นเรื่องที่บ้า โดยเฉพาะเมื่อชนชั้นแรงงานจำนวนมาก ยังคงสนับสนุนมันทั้งที่พวกเขาเองก็ต้องทนทุกข์จากมัน เอาล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ ที่เข้ามาพูดถึงการรักษาพยาบาลระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจจะมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ